สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง พระเอกกับนางเอกพี่น้อง พระเอกซันวงศธรแล้วก็นางเอกแพรวพราวพี่น้องแล้วกัน เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้อง อันตาฮักคักพี่น้องจ้าเพิ่นก็เว้าความในใจอัน พระเอกเลาก็ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อเป็นกำลังใจให้นางเอกถึงเลาสิบ่อั่นก็ได้แสดงตัวแต่ว่าก็ให้รู้ให้เข้าใจกันหั้นนะพี่น้องนางเอกเลาก็ให้เลาก็เว้าว่าอั่นแต่กี้ก็เคยมีแม่มีหยังก็เว้าให้แม่ฟัง แต่ว่าตอนนี้ก็ขอบคุณพระเอกเด้อที่เข้ามา แต่ว่าถึงบ่ได้เว้าทุกเรื่องก็ก็ได้เว้ากัน แต่ว่าแล้วกันแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พระเอกที่เพิ่นนั่นพ่อพระเอกเพิ่นก็คอมเมนต์มานางเอกก็ว่าส่งกำลังใจให้กำลังใจตลอดนางเอกก็ขอบคุณหลายๆพ่อแม่แล้วก็ยายพระเอก แล้วเราก็เว้าเถียงเรื่องลูกน้องเลาก็อยากออกมาปกป้องบอสแพรวพราวแต่บอสเลาว่าบ่เป็นหยังดอกเลาอั่นความสุขดีเลาบ่เป็นหยัง แต่ว่าทุกๆคนก็ เขาก็เทิงเว้าเทิงไห้แต่ลูกน้องเพิ่นก็เข้าใจกันพี่น้อง พระเอกก็ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อให้ตุ๊กตาเซอร์ไพรส์เป็นสิ่งที่พระเอกรัก อั่นตั้งแต่น้อยน้อยเลยรักพระเอกตุ๊กตาตัวใหญ่ใหญ่จั่งซี้แล้วพระเอกก็ว่าถ้านางเอกบ่ได้เล่นจั่งน้อยน้อยลูกเพิ่นก็ยังลูกนางเอกก็สิได้เล่นว่าซั้นเลาว่าพี่น้องตารักคักพี่น้องจ้า นางเอกเลาก็ไห้น้ำตาซึมพระเอกก็ร้องเพลงให้เพลงม่วนม่วนพี่น้องซึ้งซึ้งน่ารักคักพี่น้องจ๋าเทิงไห้ FC ก็ไห้นำนางเอกพี่น้องยายนิวก็ไห้นำเทิงเบิ่งเทิงไห้นำเพิ่นโอ้ยสู้ๆเด้อนางเอกเอ้ยจักแม่นยากหลายซะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพระเอกก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นางเอกเด้อสู้ไปนำกันนี่ล่ะในเวลาในวันข้างหน้าก็ให้เป็นเครื่องพิสูจน์อิหยังเลาเว้าดีพี่น้องพระเอกเว้าดีดีเป็นกำลังใจนางเอกแล้วก็กอดให้กำลังใจนางเอกแล้วก็ร้องเพลงสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะโอ้ยพี่น้องน่ารักคักพี่น้องจ๋าบอสแพรวพราวเลาก็หลังจากจบงานเลาก็มาอั่นเซอร์ไพรส์อีกแล้ว รอยยิ้มเสียงหัวเราะและน้ำตาวันนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณพระเอกนะซันวงศธรพี่น้องน่ารักคักพี่น้องอัน FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเดี๋ยวยายนิวสิอ่านคอมเมนต์ให้ฟังจักหน่อยพี่น้องจ๋าหลายๆท่านเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์โอ้ยพี่น้องน่ารักหลายเมื่อคืนนี้อย่าคิดมากเลยทำดีแล้วพักผ่อนนะคะ พี่น้อง FC เพิ่นก็บอกว่าอย่าคิดมากเด้อให้พักผ่อนเด้อน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องพระเอกน่ารักน่ารักนางเอกก็เป็นตารักคักพี่น้องน่ารักแล้วก็เทิงเว้าเทิงไห้โอ้ยพี่น้องจ๋าจั่งใดก็สู้ๆเพราะว่าอั่น มีแต่งานคู่งานวง เฮงเฮงปังปังนะคะ เป็นพลัง ความรักที่อบอุ่นที่สุดค่ะ ขอให้ เฮงเฮงปังปังรวยรวยตลอดไปจ้า น่ารักทั้งคู่ จากนี้ไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ปังปังรวยรวยนะคะ ทั้งคู่น่ารักค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เสมอนะคะ เป็นกำลังใจค่ะบอส พี่น้องนะคะค่ะพี่น้องจ้า งาน นี้สนุกมากค่ะ ไม่ได้ ไป แต่ว่าอยู่ไกลๆเพราะว่าเพิ่นบ่ว่างค่ะตัวเล็กก็ซั่นพี่น้องจ้ารัก เอส พี นะคะ พักผ่อนเยอะๆแล้วเดินหน้าต่อค่ะ สู้ๆนะคะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้า พักผ่อนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปค่ะ น่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องนะฮักค่ะเมื่อคืนนี้พี่น้องจ้าพระเอกกันมอบเพลง ให้เพลงหยังแล้วก็ยายนิวก็จำบ่ได้แต่ว่าม่วนม่วนซึ้งซึ้งพี่น้องน่ารักที่สุดเลยนางเอกแล้วก็เว้าดีพระเอกก็เว้าดีโอ้ยพี่น้องจังไดก็เป็นกำลังใจ ให้พระเอกกับนางเอกสู้ๆเด้อจ้าเฮงๆปังๆรวยๆพร้อมทั้งทีมงานแสงทองสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย